สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นเกม Free Fire นะครับ เริ่มมาซื้อไปสามซื้อ Desert ก็ซื้อ เอส วี ดี นะครับ มาครับข้างใน ฝั่งเรา rank bronze นะครับ เรา rank gold แต่ผมอยู่ rank แดงอะโอ้โห แล้วปาระเบิดเลยวะ ไปครับจังหวะนี้เออทำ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 ผมรู้เรื่องบอลเปล่าไม่รู้อะ น่าจะเรื่องบอลเออ First blood. เออ โอ้ เยอะแล้วว่ะ โอ้โห เล่นโคตรง่ายครับ โกไอบีแล้วว่า อะไรยะ โอ้โห สี่สองไม่เอาหรือเปล่าไม่เอา เติมมา เติมไม่เป็นครับ อันนี้ไม่ให้ดูนะครับ อันเดมั่วๆ จะดูมันเนี่ย โอ้โห